สวัสดีค่ะ ขณะนี้ฝนจะพาไปชม อินทผลัมนะคะ ของสวนลุงโป้ยนะคะ อันนี้นะคะออกผลปีแรกของสวนเรานะคะ เราปลูกทั้งหมด ต้นเนื้อเยื่อเนี่ย30 ต้นนะคะ แต่ว่าปีนี้ออกผลมาให้เราได้ชมกันทั้งหมด 26 ต้นนะคะ นี่นะคะเป็น อินทผลัมทานผลสดต้นเนื้อเยื่อนะคะ เราปลูกจากต้นเนื้อเยื่อจากกระบอกแคปซูลนะคะ ลงดิน ได้ 2 ปีกับอีก 10 เดือนนะคะ เดี๋ยวขอเอากล้องลงมานิดหนึ่ง นี่นะคะ ผล ของอินทผลัมปีแรกของเรานะคะ อายุของผลอินทผลัมตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 วันนะคะ หลังจากผสมเกสรแล้วเรานับอายุจากตรงนั้นนะคะ หลังจากผสมเกสร อยู่ที่ประมาณ 80 วัน แต่ว่า มันเป็นปีแรกของเรานะคะ เราก็เริ่ม เรียนรู้ศึกษา จากการลงมือทำนี่แหละค่ะ ซึ่ง การเรียนรู้ในปีนี้ของเรานะคะ ก็คือ การผสมเกสรอันดับแรกเลยคือ เรียกได้ว่าเป็น ปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการผสมเกสรนะคะ เกสร ตัวผู้นะคะ เป็นปัจจัยหลักเลย เพราะว่าถ้าไม่มีเกสรตัวผู้เราก็จะไม่ได้ผลแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกสรไม่ดี ผลของเขาก็ จะร่วงด้วยนะคะ คือหมายถึงว่าผสมติดไปแล้ว แล้วผลร่วงก็มีนะคะ อันเนี้ยเราศึกษาจากเนี่ยค่ะ นี่คือต้นของ 2 ปีกับอีก 10 เดือน แต่ว่า ปัจจัยที่ทำให้ต้นเขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นั้นเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแสงแดดเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ สังเกตว่านี่นะคะ อายุการลงดินเท่ากัน นะคะ อันนี้ 2 ปีกับอีก 10 เดือนเหมือนกันนะคะ เขาสามารถออกจั่นได้ มากกว่า 10 จั่น นะคะ แต่ว่าเนี่ยอย่างต้นนี้ที่กำลังชมอยู่นี่นะคะ ก็คือเขาได้รับแสงแดดเต็มที่นะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ ช่วงนั้นที่ลงปลูกไว้ก็คือจะมีต้นกล้วยบังเขาอยู่นะคะ ก็เลยได้รับแสงแดดไม่เต็มที่นะคะ ก็เลยการเจริญเติบโตของเขาก็เลยไม่เท่าเพื่อนนะคะ การดูแลถามว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ใส่ปุ๋ยเหมือนกันรดน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าได้รับแสงแดดน้อยกว่า ก็จะเติบโตช้ากว่าเพื่อนนะคะ ปีนี้นะคะที่เราสังเกตดูเรื่องของการผสมเกสรนั้นก็มีส่วนสำคัญ เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกที่เราผสมเกสรในช่วงของ เรียกว่า จั่น ที่ออกเกือบเกือบสุดท้ายหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เวลา ไม่มีเวลาในการผสมเกสรล่าช้าไปอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเขาผสม ทีแรกก็คือ ผสมไปเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่ว่าเขาติดผลเท่านี้นะคะ เนี่ยนะคะ จาก1จั่น เนี่ยค่ะ จำนวนก้านจั่นเห็นไหมคะว่าก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าติดผลเท่านี้ เมื่อติดผลเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาคัดลูกที่ผสมเกสรไม่ติดก็คือลูกที่3แฉกนะคะ เอาลูก3แฉกออกไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังเกิดการร่วงอีกนะคะ ก็เลยเหลือผลเท่านี้นะคะ ซึ่งเขาดูจากเนี่ยค่ะ ดูจากก้านจั่นแล้วจะสังเกตว่าเขาออกจั่นมาในช่วง ท้ายๆของฤดูการออกจั่นของเขานะคะ ก็เลยทำให้เนี่ยค่ะ แล้วในช่วงนั้นคืออากาศร้อนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ตัวลุงโป้ยเองที่ทำให้ผสมเกสรเนี่ยคือ ผสมเกสรไป1ครั้งโดยการใช้แปรงนะคะ ใช้แปรง แตะเกสรตัวผู้นะคะมา แล้วก็มาแตะที่จั่นของต้นตัวเมียเนี่ยนะคะ วิธีการผสมเกสรทำเหมือนกันหมดทุกต้นทุกจั่น แต่ว่า เนี่ยค่ะ เกสรตัวผู้ไม่แน่ใจว่าเราอะเก็บมา เรามีต้นของตัวเองนะคะ เป็นต้นเพาะเมล็ด เราก็ได้ตัวผู้มา เราก็เก็บเกสรมาเอง ผสมเกสรเองทุกอย่าง แต่เนี่ยค่ะ เชื่อเลยว่าเกสรตัวผู้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักจริงๆ ที่จะทำให้ผลติดหรือไม่ติดนะคะ อันนี้คือเป็นช่วงท้ายๆฤดูที่เราผสมนะคะ เกี่ยวกับอากาศด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็จำนวนครั้งด้วยหรือเปล่า อันนี้คือไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือ ลุงโป้ยเองเนี่ยผสมเกสรอยู่ที่ประมาณ2ครั้งนะคะ 2-3 ครั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าจากที่ลุงโป้ยเล่าให้ฟังก็คือประมาณ2ครั้งนะคะ โดยการที่ใช้ แปรงนะคะ เหมือนแปรงทาสีนะคะ ขนอ่อนนุ่มนะคะ ก็คือแตะไปที่เกสรตัวผู้แล้วก็มาเคาะใส่จั่นตัวเมียนะคะ ก็ติดเยอะอยู่ ลักษณะของต้นนี้ก็คือเรา เนี่ยค่ะ เราจะมีการเว้นระยะในการแต่งลูกนะคะ สลับฟันปลา คือเอาลูกเอาผลออกไปเนี่ยค่ะ ตอนเป็นผลอ่อนเนี่ย เอาออกไปเยอะมากจนน่าเสียดาย แต่ว่า ผลที่ตอบรับก็คือ เวลาที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาจะสามารถขยายได้นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกของเรา ทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างนะคะ เรียนรู้จากการลงมือทำของเราเองเนี่ยค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูต้นหนึ่งนะคะ ที่ เราทดลอง เป็นต้นเล็กนี่นะคะ เราทดลองโดยการที่ เราไม่ตัดปลายออก นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ตัดปลายตรงนี้ออกเลย เราเอาไว้ ทั้งจั่นเลย ไม่ได้ตัดปลายออก ไม่ได้เลือก เขาเรียกว่าไงนะคะ ไม่ได้คัดว่าให้เหลือจำนวนกี่เส้น นี่กี่เส้นหมายถึงเส้นแบบนี้นะคะ ไม่ได้คัดว่าให้เหลือจำนวนกี่เส้น เราเอาไว้ทั้งหมดเลย ทดลองดูนะคะว่า ผลของเขาจะเติบโตได้แค่ไหนนะคะ อย่างต้นนี้เราทดลองเอาไว้ทั้งหมด 5 จั่นนะคะ เนี่ยค่ะ 5 จั่น ถามว่าเติบโตดีไหมจากการที่เนี่ยค่ะ <coughs> ก็คือ ก็เติบโตก็อยู่ได้นะคะ เรียกว่าอยู่ได้ แต่ถามว่าลูกจะใหญ่ไหม ก็คงจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ตัดปลายออกนะคะ เอาไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็ แต่งผล เอาลูกออกน้อย แต่สิ่งที่เราเจอก็คือเนี่ยค่ะ ลูกของเขาก็จะร่วง เมื่อเขาขยาย ลูกเขาขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเบียดกันทำให้ผลอื่นเนี่ยนะคะร่วง นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อผลร่วงแล้วเนี่ย คือเดิมเรา ใช้มุ้งไนล่อนห่อเพื่อกันแมลงนะคะ 1 ชั้น แล้วก็ห่อด้วยกระดาษ 1 ชั้น เมื่อเขาร่วงมาแล้วเนี่ย ถ้าจะ พวงแน่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าเขาร่วงมาแล้ว แล้วเขาไม่สามารถหล่นลงพื้นได้ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นเชื้อราเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้เขาเกิดเชื้อรา ในพวงอินทผลัม พวงนี้นะคะ เมื่อเกิดเชื้อราแล้ว แล้วเราไม่ได้มาคอยเปิดมุ้งไนล่อนดู หรือว่าเปิดกระดาษดูเนี่ย ก็จะทำให้ลูกอื่นๆเนี่ยนะคะ ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ ในเรื่องของ ผิวนะคะ ก็จะทำให้ไม่สวย อันนี้คือพวงที่เราไม่ได้ตัด ปลายจั่นออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพวงที่เราตัด ต้นนี้นะคะ จะเป็นการตัดปลายจั่นออก แล้วก็แต่งจำนวนผลให้เหลือน้อยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราตัด ออกแล้วก็เหลือจำนวนเส้นน้อยๆ แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะคะ เนี่ยนะคะ ก็หลายเส้นอยู่